เรามากินชาบูกันที่ร้านนี้นะครับ รอพิธีกรพูดอยู่พิธีกรกินอย่างเดียวเลยเว้ย
ไม่รู้ก่อนไม่มีใครพูด
หิว
เพราะว่าถึง ชาบูชาบูครับวันนี้บุฟเฟ่ชาบูฉันพาคุณเฮ้ยนี่สุกแล้ว
นี่ บางเบา นุ่ม
นี่อร่อย อ่าพี่แอม
ขอบคุณครับ
ชาเขียวมากผมมาส้ม กินกันเลย
เดี๋ยวจะไปไหนนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ชินจูกุค่ะอุ้ยทำไมสวยจังในกล้อง
และนี่คือน้ำอะไรเอ่ย
อันนี้ น้ำแร่ที่ <laughs> ไม่ใช่น้ำจากไม่โกหกเขาสิโอ้ยพูดในกล้องแล้ว <laughs> น้ำที่เอามาจากหมู่บ้านน้ำใสค่ะมันเป็นน้ำแร่แบบ
น้ำแร่ธรรมชาติ
รสชาติดีมากเลยเออ <laughs> เฮียได้ทำให้พูดเลย